วันนี้นะครับเราก็มาหาหน่อนะครับ มากับคุณนายนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะลุยขึ้นไป ข้างบนนี้นะครับ
ในเดือป่า
ระวังลื่นนะครับ คุณนาย คุณนายเทโล นี่ ไปกันต่อครับ ไหวไหมครับคุณนาย ไหวนะครับ โอเคนะครับ ไปกันต่อครับ เอาครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาถึงที่ พัก ดื่มน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำดื่มของหมู่บ้านเรา เอา ต่อมาจากข้างบนนี้นะครับ บนต้องไปอีกนะครับ แล้วก็ต่อมาทางนี้นะครับ
ไม่ไหนอ่ะ
นี่ครับ ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ข้างล่างโน้นนะครับ เดี๋ยวเราพักกินน้ำกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เราจะ พักกินน้ำกันสักหน่อยนะครับ รสชาติมันเป็นยังไงครับคุณนาย คุณนายใจดีนะครับ ตักให้เราด้วยนะครับ ดูนะครับ น้ำใสเลยนะครับ
เกม
ไม่กินแล้ว
โผล่ไว้ติดตัว
คุณนายเรายังไม่อิ่มนะครับ คุณนายจะเก็บไว้ในกระเพาะนะครับ นี่นะครับวิธีการเก็บ
ไป
แล้วก็ปิดนี่ด้วยครับคุณนาย ปิด ใช่ครับ โอเค เราไปกันต่อครับ แล้วก็เรามากับไอ้ขาวด้วยนะครับ นี่ครับไอ้ขาวนะครับ
อยู่แม่ ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชาย ตอนนี้นะคะ เดะร้อนรอ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย
ระวังด้วยนะครับคุณนาย
โดนอะไรบะไม่รู้ค่ะ อุ้ยเลือดออกเลย
ผมบอกคุณแล้วครับคุณนาย คุณนายไม่ฟังผมหรอครับ
เลือดออกเลยค่ะ
คุณนาย ผมบอกแล้วไม่ฟังครับ เป็นยังไง
ขี้บ่นนะคะ
คุณนายครับจังหวะนี้ถามหาสาบเสือนะครับ สั่งได้ในแอปไหนนะครับ บอกผมทีนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้คุณนายนะสาบเสือนะครับ location ก็ <laughs> บนเขานะครับ
ไม่ใช่ ก็ อันนั้นไงใบนั่นน่ะ มาดูเลือดไหลเยอะไหม
โอ้ นายโดนอะไรครับคุณนาย ปื้อ ผมบอกคุณแล้ว
เดี๋ยวก่อน
คุณนายก็ ดูสีหน้าที่ไม่เชื่อฟังผัว เราก็เจอสาบเสือแล้วนะครับคุณนาย เย้ คุณนายจะได้ปีบแผลแล้วนะครับ ดูหมู่บ้านเรานะครับ ไม่เห็นครับ อยู่ข้างล่างโน้นนะครับ เคี้ยวไงครับคุณนาย
ขยี้ขยี้พอละ
ผมบอกให้ใส่รองเท้าบูทก็ไม่ใส่แล้วคุณนายนี่เป็นคนยังไงครับคุณนาย บอกไม่ฟัง ผมนี่แม่งโคตรอยากตบกระบาล แต่ตบไม่ได้ครับ มันเป็นนายของผม
เสร็จแล้วค่ะ
ไปกันต่อครับ ทางนี้เลยครับคุณนาย เต็มเลยเนี่ย เยอะมากนะสาบเสือ นี่นะครับสาบเสือนะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับคุณนาย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่มัน ดูเด่นนะครับ สีม่วงก็เต็มเลยนะ เขาก็วนไปวนมานะครับรอไม่ไหวนะครับ รอคุณนายวนไปวนมานะครับ นาย คุณนายของเราผิว ขาวมากเลยครับ
ข่าวอะไรล่ะ
ขาวก็ วนไปวนมาแถวนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลัง เอาหน่อไม้นะคะหน่อไร่นะคะ นี่ค่ะ ผู้ชายนะคะ ครูผู้ชาย หาหน่อไม้อยู่นะคะ หน่อไม้ กลางป่ากลางเขานะคะ ไม่ได้ใกล้กับน้ำนะคะ หน่อไร่นะคะ หน่อไร่ก็จะเป็น แบบนี้นะคะสีส้มส้ม
ส้ม
ส้มส้ม
สีเหลืองไม่ใช่เหรอ
นี่ค่ะ สีเหลืองสีส้มหรือเปล่าลูก
นี่นะครับ
นี่ค่ะ
เราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ
ได้ประมาณนี้ <laughs> นะคะ
ไป
ค่ะเดินไปแล้วนะคะ เดินไปแล้วนะคะ เดินไปนะคะดิฉันก็เดิน ตามคุณผู้ชายไปนะคะ ผู้ชายนะคะ นี่คือผู้ชาย หาอยู่นะคะเนี่ย ยุงเยอะมากเลยนะคะนี่
นี่นะครับ
มาอยู่แบบนี้นะคะยุงเยอะมากเลยค่ะ มาอยู่ในที่ที่มียุง นี่นะคะตามตุไปแล้วค่ะ ตุไปเลยค่ะ กล้องชัดมากเลย โอ้โห อันนี้นี่ขึ้นมันจะดีนะคะ
เอ๊ะ
ตัวนี้เดียว ได้นิดเดียว นี่นะคะ สวยงาม สวยงาม ไม่เอาเหรอ
ว่า
ไม่เอานะคะ ผู้ชายนี่บอกว่าเก็บไว้ให้มันโตด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ สวยนะคะนี่ แต่ดิฉันจะเอานะคะ นี่ค่ะค่ะ วิธีค่ะ ทีบ ทีบไปเลยนะคะ ใช้ตี
ไม่บอกลา
โอ้ยุงเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ยุงนะคะ กัด โอเค ตอนนี้นะคะ เรือนี้ถ้าจะไหลเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ายุงกัดกิน
นี่นะครับไป
ไป
ได้แล้ว
ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาประมาณ
ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะกลับกันแล้วนะครับหาประมาณนี้
เขาก็ไม่ค่อยสุด
ไปกันเลยครับเรากลับกันเลยครับคุณนายครับ
นี่เรากลับ
คุณนายเทโล
เราจะกลับแล้วนะคะ ไปค่ะ ไล่ข้าวโพดของคนอื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็น
นี่คือบรรยากาศนะครับโอ้โหบรรยากาศบ้านเรา
อากาศของเรานะคะ วิว วิวสวยไหมคะ สวยมากเลยทุกคน หมู่บ้านก็สวยสีสันสวยมากเลยค่ะ
แต่หน้าคุณนายดำไปนิดหน่อย
ไป แต่หน้าดิฉันดำมากเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันนะคะไม่สวยค่ะ แดดก็ส่องหน้าก็ดำ ปกติดำอยู่แล้วนะคะ อยู่บนดอยนี่ ดำอยู่นะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่อันนี้แล้ว
โด
ทางกลับบ้านของเราแล้ว ตอนนี้นะคะหน้าดิฉันน่าจะดำมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับแล้ว เดี๋ยวอะไรนะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ทุกคนเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่นะคะ บ๊ายบาย